สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาขุดแร่นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มาขุดแร่ต่อจากเดิมนะ ก็ไม่ต่อหรอกครับ ก็แค่ห่างมันหน่อยนึง ก็จึงนึง ซึ่งผมไปเคลียร์ทางมาก็ได้เพชรทั้งหมด สิบเอ็ด ก้อน เออ แล้วก็แร่ทองคำหรือแร่หรือทองนั่นเอง สิบสอง ก้อน แล้วไอรอนอีก เก้า ก้อน ซึ่งอะไรที่เป็นดีมากเลยนะครับ ขอจ้องเป็นงมลาวาไปเจอมาครับ สำหรับเออไอเพชรเนี่ยแหละ ส่วนทองก็ <sighs> เหนื่อยเหนื่อย สิ่งที่ที่เอ้ยเดี๋ยวลืมเปล่าโอเค สิ่งที่เตรียมไปทั้งหมดตอนนี้ก็ต้องมีอะไรดีเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือตอนนี้ โอ๊ย เออ คือที่ขุดและเสบียงนะครับ เสบียง เพชรเก็บไว้นะครับ เราเราจะไปนรกกันนะ เออเสบียง เสบียง แล้วก็ชุดเกราะไอรอน แล้วก็กางเกง ไม่พอโถ่เว้ย เอามาให้เยอะๆครับ เพื่อจะเผาผลาญให้มันหมดภายในพริบตาครับ เอาแค่เออรองเท้า เออรองเท้า รองเท้าเสื้อ แล้วก็หมวก เอ้ยไม่มีหมวก เสื้อรองเท้ากางเกงนะครับ แค่นี้พอ เพราะหมวกเนี่ย เออ คือมัน มันกันได้น้อยมาก นะครับ แล้วอีกอย่างก็คือ ดาบไอรอน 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 ดาบ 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 แล้วก็ทัสนะครับ ให้เยอะที่สุด แล้วเราก็ทำการลงไปเลยนะฮะ ดูนาของผมสิครับ เอ่อ รู้สึกแหลกๆนิดนึงนะครับ ก็ลงไปที่เดิมครับ ซึ่งผมไปค้นเจอทางอะไรมากมายเลยนะครับ ได้ยินเสียงสลามไหมครับ มันอยู่ไหนนะ ข้างล่างเหรอ เสียงอยู่ทางเนี้ย อ๋อฮะ มันทางไหนกันแน่เนี่ย ซึ่งจะลุยเหมืองก็ จำทางเองไม่ได้เลยฮะ ได้ยินเสียงสลามมาอยู่ไหน ไม่เอาทางนี้ไม่ไปนะเบื่อ ไม่น่าไม่ใช่น่าเบื่อน่ากลัว สลาม สลาม ชายาม เนี่ยพอผมมาอยู่แถวเนี่ยผมจะได้ยินเสียงมันนะ ข้างบนนี้เปล่า มีเปล่า ใช่ใช่ไหม นี่ไง อ่าฮะเรามาเจอเอ่อ iron นะครับซึ่งผมไม่ได้ เอา redstone ก่อนดีกว่า เจอ redstone ขุดก่อนเลยนะครับ ก็ควรขุดขุดอย่าขุดลงไปอย่างนี้นะครับถ้าเจอลาวาเราจะร้องไห้ทันที เจอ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  เจอเพชร เจอเพชรเจอเพชรเอสเอสเอสเจอเพชรเจอเพชร คงเห็นว่าผมไม่ค่อยดีใจนะครับ เอ้าเจอ redstone อีกอ้าวโห โอ้โหมันโคตรมหาโชคดีเลยมั้งเนี่ย มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมไม่ได้ฉันไม่เจอ โอ้ยแหลก ยายนี่คือเอาไปทำขนได้นะครับ ขนแกะนะเขาไม่ใช่ขน อันนั้น เนี่ยได้ยินเสียงสลามมาอยู่ไหนอ๋อโห เฮ้ย ผมว่าผมขังเออซอมบี้ไว้นะไม่ใช่เหรอ ทำไมเป็นเนี้ย ซอมบี้กลายเป็นสลามไม่ซอมบี้กลายเป็นสลาม ผมว่าผมขังซอมบี้ไว้นะ แล้วสลามมาได้ไงเนี่ย สลามจะอยู่ชั้นที่สิบหกลงไปมั้งนะครับ ส่วนเพชรก็จะอยู่ชั้นที่สิบหกลงไปนะ ซึ่งตอนนี้ผมยังงงมากเลยทำไมซอมบี้กลายเป็นสลามได้ นะฮะ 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 อืม ขุดแร่ก่อนนะ เออ ไปอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน แล้วค่อยขุด นะครับ อืม อ่าอย่างนี้แล้วกัน ค่อยขุด นะฮะ แล้วเราจะรู้สึกปลอดภัยเป็นอย่างมากครับ สงสัยไหมครับว่าทำไมตรงนี้มันมืดนะครับ ก็เพราะว่ามันอยู่ในโลกของ เบดล็อกนะครับ เพราะมันใกล้เบดล็อกมาก มันจึงทำให้สภาพอ้าว ไม่พอ เออ คือผมลืมเอาเออบล็อกข้างบนมานะครับ ซึ่งเจอเพชรมาก็ โอ้ สุขสันต์แล้วครับ เพชรนี่ก็หาไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ หลายคนก็ห้อยเพชรหายาก เพชรหายากนะครับ ลองขุดลงไปชั้นที่สิบหก แล้วลองขุดเป็นแนวกว้างดูนะครับ โดยการขุดแนวลงเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย แล้วก็จะ แล้วก็ขุดเป็นแนว เมื่อถึง เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อถึงชั้นที่สิบหก อืม วาย สิบหก อ่ะ ให้เราขุดเป็นแนวกว้าง แล้วขุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราพบกับ เออ เจอ จะเจอทาง เจอดัน เจออะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆ ก็เราก็ เนี่ยครับ เป็นวิธี อย่างหนึ่งที่ผิดกฎหมาย ซึ่งผมก็ใช้อยู่เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยจะสำเร็จเท่าไหร่ แต่ก็มีส่วนเจอได้เยอะที่สุด สำหรับคนที่ต้องการเพชร โดยด่วน ไม่อยากขนนี้เลย ซึ่งว่าต้องมีลาวา เฮ้ย เอ้ย อ้า คนไม่เธอ ลืมเอาถังใส่น้ำ แฮะแฮะแฮะ มีน้ำข้างบนไม่เอา ผ่านมาละ ซึ่งวันนี้ลุยแรกก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มีอะไรก็ไม่รู้ ก็มีแค่เพชร แค่นั้นอะ มีแค่เพชร แล้วก็ redstone iron ไม่กี่อัน มีอีกไหม มีอีกไหม มันมีอีกไหม อ้อวันนี้ผมก็ จะ จบคลิปเลยดีกว่าไหม ความอดทน ผมงงมากว่าคือผมสั่งขังเอ้ย ขังซอมบี้ไว้ แล้วก็มันกลายเป็น ไอตัวนั้นได้ยังไง ส่วนเออทางนี้นะครับ ผมก็จะไปเออ part หน้านะครับ part นี้ก็ขอกลับบ้านไปเอาเออบล็อกนี้ก่อน นะครับบล็อก stone อะไรเนี่ย cobblestone นะครับ แล้วก็จะมาอีกรอบนะครับ เฮ้ยทำไมตอนไปมันช้าไม่มาโคตรเร็วเลยวะ วิธีขึ้นนะครับว่าขึ้นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอาเออนี้ใส่ไปด้วย นี่ครับ เอาบล็อก cobblestone ไว้อันหนึ่ง เจอ มา ใส่ไว้ เก็บไว้ในตัวบ้าง เอาเพชรใส่ไป นะครับ ก็วันนี้ ผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอให้หลับสบาย